ท้ายๆอะไรบ้านี่บ่ได้บ่ได้ใจเย็นใจเย็น ท้ายอยู่ ใส่แกงให้ใส่แกง เอ้า เอาเอามา
เอาบักมากไม่เหยียบได้
เอาทางนี้เด้อทางนี้เด้อ เดี๋ยวนี้จะซาหางดูละดอนมันบ่เห็น ซาหางดู นี่
สอง
อ่าพี่โน่เพิ่นอ่าบ่แม่ อ่ามาย่ามอารักขาเนาะ มันจะหาให้โปะพี่น้อง
เอ้าเฮ้ยนี่เป็นไงดิ
ฮัก
เอาเข้าถึงซับกัน มึงจะเพิ่มซับ
ที่ถิ่นเป็นไอ้ที่อย่างเนาะเว้ยหาซอยที่เก็บเว้ยเนาะ
มัน ซับบ่นะ อ่ะพี่น้องเว้ย
อย่าซับลูก
อ่าบรรยากาศ
มาแก
แรกๆเนาะ เดี๋ยวก็โตะ ทางใช่ไหมนะ มาแล้วก็ตีนยีดอุ้ยนี่นะเฮ้ย โอ้ อาพี่น้อง อ่าอีพ่ออีแม่ พ่ออีแม่ อ่า
นี่คุณ
ตีนจนยีดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสบาย โอ้ยโอ้ยนี่จะดูพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนนี่
มองเขาใส่ยังวะ
ได้ขนาดเนาะ
คนละอุ้ ยอยู่ที่เฮ้ย
อู้
มาเอาอยู่ที่มาเอาอยู่ที่อ้าว
ลาย ลาย เราจะมีอีก แล้วถ่ายคลิป
โอ้ย โอ้ยแม่มานขนาดพี่น้องเลย คือว่าอยู่ป่านี่แล้วมัน อ่าดอกนี้งามโอ้
ต้องเราอีกนะต้องเรา
โอ้โห โอ้โห คือมันน้ำเต้านี่พี่น้องเลย อ่าเฮ็ดให้นี่มันหาทุกให้บอกมันบ่ง่ายเลย โอ้ยบอกก็บ่ฟัง
หนูบอกว่าฟัง
เอาบ่เป็น
ดูไปดูบนกับตุน
เบิ่ง
เนี่ยไอ้บักหนูกับบักแม็กเห็ด
ให้ดู
เห็นแต่ตีน
มันทำเลยเห็นบ่
นี่
โอ้ย
เห็นบ่
ตั้งสับแบบ
เอ้า
เอาอย่า
เอ้า
มาเก็บไว้กูนี่บักไหม โอ้
ท้ายเป็นถ้า แม่เขาจะมาท้ายก่อนผม
นี่มาเก็บตัวนี้นี่
มาท้ายเลย
โอ้ กูสักนัดอีกนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคันคัน
มาเด้อละเดี๋ยวเขาเก็บให้เด้อ
เขาเหยียบมุนทลาย
เก็บไปกระตั้งเลยนะ มันจะมุ่น โอ้ ไม่มาโอ้ย กองมันทั้งวันโอ้อะไรกันนี่ มามามา อ๋อเฮ้ยให้เขาจะทายก่อนเดี๋ยวนี้
เอ๊ะคัน
เฮ้ยนี่นี่อีก
เอ๊ะคัน
ก็มันกุบมันได้ปะมาบุบเนี่ย เอาละ ใช่คิดเดี๋ยวก่อน
เอาผูกเสีย นี่ก็ตกได้ ดอก
รอ
ฮะ
เขาว่าแล้ว
นี่เขาลังนี่
เดี๋ยวมาบูดี
เขาจะเป็นไงเลย นี่กินเลยที่ เราตามบ่โอ้โห บอกแล้ว เขาบอกแล้ว เขาไม่
เอาเอาเบิ่งได้ยีบที่ได้นะนี่ยีบมาเลยโอ้ยมันนี่ก็เฮ็ดบาทนี่
ไม่
ระวังระวังโอ้ยเลยใจดิ
มือไป
อ้าก็ยีบมาแล้วนี่นะ เฮ็ดจังได้สูนี่โอ
ไม่ จะดิ้
ย
ไม่เครื่องอยากนอนน้ำก็ดี
มาถ่ายดูให้มาถ่ายดูสิเอานี่
ยุ่งบ้าง
มาถ่ายสิตอนนี้นะตอนมันลายนี่
ป้าเฮ็ดตุปุติปิอยู่เบิ่งเนาะ
กินแต่ค้างนั่นนี่เด้อ กินน้ำเจ้าได้อนะ
เท้าโนเท้าแม็ก มา
มึงก็จะเข้าเก็บมาหลอกตีนมันออกก่อน จนหักมาไหม นี่คือตัวนี้ยังบริจาคมันแพง
อืม มันแข็งมันฟ้าก่อน ไปซับให้ ไม่แถวนั้นนะทีนี้บอก
ของกูตัวนี้
เอาโอ้ยระวังแม่
ดูดี
ใจเย็นๆคอยโอ้ยญาติกันเลย ไปปานผู้อื่นผู้ไก่อะไรโอ้ยแต่ง่ายจริงเลย เอาสะหา
ปริมักอะไรจับกัน ดูดูเองเขาดูกัน
หมดเลยเฮ้ย หมดเลยมาพานี่เฮ้ย
อืม
ไปพายแล้วเราจะไปพาย มันก็เยอะกันนะ
โอ้โห โอ้โห
โอ
น้อง้เอ้ย
นี่ปูมาไทยเอานะมามี
มันตื่นครับ นี่เห็นแล้วป่ะ
ลูกหลานเห็ดมุนอุยปุยเบิดแถว
อืม อืม อ่าน้อย อ่าโอ้ยสาวนะ นะคำเพลงสาว คุณเอาไปเจ้าเลย
โคตรหนังเนาะ
เด็กๆบ่เพิ่นพากันญาดกัน
โคตรมัน ไปยิงกบไปละ นี่อะไรเนาะ บุญ ดอกส่วน ดอกส่วน เอาตัวนี้เฮ็ดเฮ็ด น่าหรอกมือก็ได้
อ้าวคักอะไรลึก
กบเบิ่งดูลูกลูกครับครับ มันได้แล้ว
เก็บได้แล้ว
เอาเลยเอาเลย
ฮะ
เอาเลย
ระวังนะระวังที่หนู เมื่อระวังนะ ไอ้กูบอกมึงกูบอกมึงบอก
โป๊ะ ให้โป๊ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
บ่นะ
ยังบ่ได้จักตา ยังบ่ได้จักตา
มาเมยเช้าเมยมานั่งพัดเอาจะไปเจ็บเห็ดโป๊ะว่ะ
ก็มันออกเฮ็ดนี่ออกแล้วมันจะมาเบิ่ง
แล้วก็เขามาหาคุดจิโร่ค่อยกะ
พอเวลามาเลยนี่
นี่มานั่งเช้าเมยนี่เห็นเห็ดเบอร์นี่ นั่งกินน้ำคุดจิโร่ มาอยู่แต่นั้นนะ
เนี่ย เนี่ย
เออ
โอ้งามเลยพลึกเลย โอ้ใหญ่คักใหญ่แน่เลยเห็ดโปะนะ กำลังงามกำลังจูมคัก สุดยอดเลย
เราไปยับเขาก็
พี่มาโยพี่มา มามาโยพี่มาเชิงคัก
ผู้อยากเข้าก็
เออ
ร้านก็ได้
อันน่ะพี่น้องเอ้ยกำลังจูมรถไปหาเลยเด้อเห็ดโปะเพลิน เคยได้เนาะ เห็ดโปะดอกยื้อดอกใหญ่นี่นี่ กำลังจุ่มๆงามๆนี่ กับบังเอิญที่ชื่อใดกับอัน ไปนั่งเศร้าเมยเนาะขุดจิโร่ไปขุดจิโร่ยามแรง อ่าไปขุดจิโร่ยามแรง มันอ้อยกระตูกลางทางเลยเนาะทางย่างไปย่างมา ได้เครื่องกระตาพี่น้องเอ้ยพอจะอยู่ได้กินอยู่แล้วเนาะ นกมันน่าขัดชื้อเขาก็โย่แพงแล้วพี่น้องหลายเชนตัวแล้ว บ่ได้ขายได้อันนั้นดอก หามากินเนาะ คำแล้วทักทายกันได้พี่น้อง ว่าชิไลชดให้พี่น้องเบิ่งกะคักยามเก็บเนาะชั้นยานพอดี เอ้ย จักเป็นอะไรเนาะ ตัดไป ดอกจุ่มๆทั้งหมดเลยนะบ่ได้ดอกบานพอดอก ได้แต่ดอกจุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบังเอิญขนาดใด เอ้ย ว่าจะมาขุดในโฮมว่าหันก่อนกะ
จับกระปูน
ไม่
อืมมาได้ใช่ล่ะ
กูบอกคลิปดูกูถ่ายคลิป มึงอย่าปาก มึงขี่เขามานะ ขี่เขามาได้ไหม
เราช่วยบ่มันแม่
เก็บไปนางทางบกโหนผู้ไป
มามิ มามิ
ไป
มีรายได้ด้วย
นั่งหาเอามีดมาเห็นบ่มีดนะ ไม่มีดกระโบงดิ
เอาโบงไม่ได้ขูดเอากะนะ เอาโบงในสวยฮั่น
เป็นบ่
เอาละพี่น้องเราตีที่โป๊กันเนาะ เราแล้วก็ล้างเนาะ
พี่มานั่งพี่นั่งทางบกโหนพี่อะ
มานั่งกับกูพี่
หืม
เงินบ่พอคืออันนั้น เงินสองพัน
อืมข้อแล้วก็จ้า
แม็กแน่กูตัว ข้าวถือเลย คือกินข้าว ดอกมันเข้มเลย
ได้เสือบักโหน
พี่ยับมาพี่แม็กพี่อยู่ผ้านี่
มันว่าจะอยู่ค่ะ
อ่า
อย่าไป
อ่า
เออดีดีดีไปนี่ดีเอออ้าวนาง
เอา ไป
อ้าวปูบัง แม่ว่าไก่บักเมกพี่
มามาพี่น้อง เราตีนโป๊กันนี่ ลูกลากันย่าอยู่โอ้ยเพิ่นก็ได้ดีใจ
ตูดมาอีกแม่ ตูดมา
ย่ามาให้ยาจอยขูดเองเด้อไปเลยมาสิฮะ มันก็ยัง กล่องเลย มันก็ยัง
คักขนาดพี่น้องเอ้ย
ยาไก่นั่งว่างจ้ามันอยู่ในห้องน้ำมันออก
อืม
บอกนั่งจะแม่
ดอกง่ายๆบ่ ดอกง่ายบ่หมานบ่
โอ้ย
เอ๊ะ
เป็นกระต่าย
ใครจะได้หลานมาซอย ซอยก็ซอยเย็บดอกนั่นเก็บไปโปะกันได้ซอยเย็บเนาะ ฮะ บ่แม่นซอยเก็บ เย็บมุ่นหมดเจ้าน่ะ ดอกใหญ่ๆนี่เก็บกระมูล เขาเก็บให้มูล เราตีนี่บ่มูลไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยานแต่คนมาผลสุดท้ายก็มาเลยโอ้ย
โอ้ย
มันอยู่ในทางเนาะพี่น้องเอ้ย
อาจจะแม่นจม
เออมันก็เลยปั่นกันกิน ปั่นกันกินเนาะ
ไลฟ์สดแล้วก็เว้าว่าบาปอยู่
โอ้จะแนม
โอ้ดอกมันใหญ่เนาะ จุ่มจุ่มบุ้ยอยู่
เอ้ยอ่อยออกมาเบิ่งเทื่อนึง
มื้ออื่นนี่โอ้ยคนเต็มโคกแล้วมื้ออื่นเห็นเบ้าผู้ไทยใดนี่พี่น้องเอ้ย คนเต็มโคกเต็มดงแล้วไปหาเห็ดเนาะ
ว่าเรา
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เขาหนูว่าว่าหนูขอบหนูตกหรือเปล่า มึงเอาออกมาทางนอกนี่นะเจ็บนะที่เราบนจะนับจะไปกลุ่ม
อ่า
เอาออกมาพี่
โอ้โหว่าเห็ดโปะออกมื้ออื่นนี่โอ้ยเต็มดงแล้วมื้ออื่นนี่
นัด
ไปใส่กระเพาะแต่คนแหละ ห่างยิ่งห่างใช้กันนี่ก็ทึกแหละพี่น้อง
ผูกแล้วบ่แบะฮะคืนนี้บ่ได้ผูก
ขาวปิ๊ด
ไปไหม
เนี่ย ขาวปิ๊ดเลย
อ่าข่าวคือคนแท้เห็ดโบเนาะ แม่นบ่เนาะ เอ๊ะ อ่า
โอ้
ลานซ้ายก็ดีใจเนาะ ได้เหล่าเห็ดโปะ
โอ้
เพิ่นก็ได้ ดีใจยิ้มจนแค่แห้งอยู่
แต่แม่แต่อดชีวัวแล้วอดชีว่าได้แล้ว
สบายดีครับ เอ่อพอได้กินเด้อพี่น้องเอ้ยเห็ดโปดอกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อไปหาเด้อ
นี่นะ
มันอ้อนเนาะได้สดๆวางแรงนี่แหละ เนี่ย ชื่อครับผมว่าแพงเติมแล้วเนาะได้ครึ่งกระตา กำลังจูมเลยกำลังจูมเนาะ
แกมันกับคนเลย นี่ดอก
อืม
ใส่กล่องนี่คือติ่งกูไม่น้องหลายบ่ ติ่งมันก็ได้กิน โอ้ ข้าวอีดีเนาะ
ผู้ว่าอะไรของกินแซ่บขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะ ของกินข้าวขึ้นอยู่กับผู้กินบางคนกับบ่แซ่บได้บ่เคยกินเนาะ อ่า บ่เคยกินเห็ดโปมันก็บ่แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเคยกิน
เคยกินบ่ ลาเคยกินเนาะ
เขาเคยเขาเคยกินไปแล้วตัวอีกพอไปหาเต็มกระต่ายเพิ่นก็มี
บอกว่าเคยกินอ่ะ
อันทุกคนครับเด็ก โอ้มาครับอีพออ่ะ นี่เก็บเก็บดอกนี้หน่อยเออเอาเงินเก็บเพิ่มดอกใหญ่นึงไม่
อืม พอลาเลย
ปีกายนี่นะเก็บไป คุ
ได้เต็มคู่เลย
อืมคุนอก
เออได้แต่ปีกายนี่
อืม
คันได้คู่ใหญ่เดี๋ยวบ่เต็มบ่
เต็มไปได้ได้กูจะโง่คน
เออหลานชายเล่าพ่อเพิ่นได้เฮ็ดเพิ่นว่า เต็มคู่ แต่ปีกายนี่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่ปีกายเนาะ
อ๋อดอกจุ
<laughs> ตอนนี้เฮ็ดกำลังเดี๋ยวนี้เนาะ วันนี้วันนี้เฮ็ด
มึงแม่งกูเราเอาไปได้
กำลังจูมๆงามๆเลยพี่น้องเอ้ย
มึงมึงเอาออกมานอกเปิด นี่โง่นี่ มึงจะจับกู
เอาจนหมดเงาเนาะ <laughs> เฮ็ดโป้จนหมดเงาเลย โอ้ได้แต่ดอกมันยำใหญ่โอ้คักหลาย
นี่พี่น้อง
ขอบใจหลายๆมาติดตามรับชมพี่น้องเลย อ่าฟังไทยออกแล้วบ่เนาะเฮ็ดโพดน่ะเนาะ ไปหาแล้วเด้อพี่น้องกับน้องเนาะ <laughs> เนาะไปหาแล้วเด้อ คำบ่อย่าไปหาได้บ่ได้กินเนาะ อันนี้ก็บังเอิญเนาะไป ไปขุดจิล่อเนาะอันนี้ก็ได้บังเอิญไปขุดจิล่อแล้วเห็นเนาะพี่น้องมันอยู่กระโตทางเลยเนาะ ทางไปทางมาเลย ใครแต่บ้าผู้ไทยไปพอก่อนเนาะ
เด็กเพี้ยเพี้ยนี่เนาะ
อืม สิตึกหัวตาปูเลย แหกไปเลย
พี่น้อง นี่กับเพียวอน แค่กูจะออกได้ไหมมันควาย
อ่าแกงอะไรว่าสิแกงอะไรพี่น้องเลย มาเด้อทุกคนเด้อลาวตีนเฮดโป้เด้อ เจอเจอตีนเขาเยียบมันนี่เนาะ ก็เลยงอเลยนี่ ทักบ่ฮะ
เรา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 ประเภท
ไปง่ายขึ้นมากก็พอได้เบิ้ง
มันสิเต่งมันเฮ็ดหัวกูเลย อืม มันก็แน่ของมันก็ทำได้เสียก็ทำได้
เกิด
อืมบักแม่
หยังหยัง
ทุบออกมาเป็นกล่องเลย
เป็นนั่งดู
เออ
เขาเห็นมาครึ่งนึงแล้วคอยขุดจิโร่เชยอยู่ พกไว้แล้วก็โอ้ย
ตก ตึกตึกอยู่เด้อ
เอาเจ้าน่ะเขาเบิ่งพัด
โอ้ย แกงเห็ดโป้แต่ไปแล้วนะมีอยู่ก่อน ตั้งสีงามคักงามแน่อยู่นะคน ดีนะ
โอ้อันนี้นะคะคอแคดแกงใส่เฮ็ดโพดแน่ ยันมันบ่ได้มื้ออื่น แป้งนัว แป้งนัวบ่ต้องใส่หลาย แกงหอยบ่ให้เผ็ด แกงเห็ดบ่ให้เค็ม เกลือก็ต้องใส่น้อยหนึ่ง
คอยก็ได้เงินเจ้านะ เฮ็ดผู้ละ สามสามชีพิซซ่าแล้วเท่านั้นเท่านี้ แน่ เอามาได้ใช้ หาบ่ได้ใส่ ผู้ใส่บ่ได้หา จะเข้ามาไว้ยังอยู่ที่นี่.